มาครับทุกท่านเรามาต่อในเกม Shadow Fight นะครับในโหมด <laughs> อีเวนต์แหกคุกนะฮะ ใครที่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ข้ามั่นใจแน่ว่าท่านต้องเป็นคนดีที่พร้อมจะช่วยชายผู้ซื่อสัตย์ที่กำลังลำบาก อ้าวใครกันนะเนี่ยข้าถูกขังอยู่ในคุกป้อมวีเจียนข้อกล่าวหาทั้งหลายนั้นมันไม่จริงเลยสักนิดได้โปรดช่วยข้าออกไปจากคุกบ้าๆนี้ที อ้าวจดหมายจากสกราวฮะ ปะเราไปเริ่มอีเวนต์กันเลยนะครับแหม่มาเป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องเล็กน้อยๆนะฮะแหม่ปะ โอ้โหชาร์จไม่ต้องแนะนำหรอก มาฮะ เพื่อนคุกของสกาว ใส่ไปฮะอุ้ยอุ้ยโดนทุ่มโอ้โหเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปฮะอืมมาจะหมัดจะมวยจะอะไรก็ว่ามาโอ้ Jesus <laughs> เขาใส่ออกมาเราใส่เขากลับนะฮะแม่ ใส่มาใส่กลับไม่โกง มาฮะยกที่สองด้วยความรวดเร็วนะครับ Come on man เออได้อยู่อืมรอบนี้เราเปิดมาดีฮะ อืมมัน shadow อ่ะเอ้ย Come on man อืมเรียบร้อยซัดหน้าไปหนึ่งทีฮะ <laughs> ลวง ยังมีที่ที่แย่ยิ่งกว่านี้อีกนะที่ข้ายังไม่ได้บอกเจ้าที่แห่งนี้เป็นหลุมต่อสู้เราจะต้องต่อสู้เพื่อหนีออกไปจากที่นี่อ้าวเชิด ชัยชนะคือหนทางเดียวที่จะนำพาเราสู่อิสรภาพเตรียมพร้อมต่อสู้กับ Gladiator คนคุก Gladiator นะครับแหมเมื่อกี้ผมลิ้นพันไปนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วย Come on man โอ้โหไม่เข้า มาดิมาดิมาดิ <laughs> เอาส่วนตัวแบบไม่อ้อมค้อมนะครับผมว่า อีเวนต์นี้มันแบบ <laughs> เป็นอีเวนต์ซ้ำที่แบบมาแบบ นานมากเลยนะฮะกว่ามันจะมาเนี่ย <laughs> และแน่นอนนะครับว่ารอบนี้ จี เอ็ม แกแจกชุดชุดอัปเกรดยกเซตนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดีแบบแจ่มแมวมากนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะอีกไม่เกิน สองสาม เดือนพลังผมก็น่าจะขึ้นล้านแล้วนะฮะ <laughs> ก็ปล่อยบอทเล่นกันไปแบบยาวๆนะฮะ โอ้ยสับไม่โดน เออตรงนี้สิ โอ้โอมัน shadow กลัวที่ไหนวะ โอ้ย Gladiator come on man เออได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ <laughs> ยังไม่รีบร้อนนะครับวันนี้เรามาแบบใจเย็นใช่ไหมไหน อืม เอาไป โอ้ตายเลยเหรอ โอ้โหชุดพลังเก้าแสนกว่ายังรุนแรงขนาดนี้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม มาฮะมาต่อกันแบบรวดเร็วนะฮะ ผมก็ไปเปลี่ยนชุดมาเล็กน้อยนะครับ จึ๊บนี่ได้อยู่ ตอนนี้นี่คือแบบผมรออีเวนต์แบบ <laughs> Mother Death มาแบบใจจดใจจ่อมากนะครับตอนนี้ โอเคได้อยู่ Come on man อุ้ยกดผิด แม่เมื่อกี้คอมโบผิดไปหน่อยฮะ โอ้โอ <laughs> พลาด โอ้ไม่ เราพลาดฮะ Come on man อืม ยังไงพี่ยังไงพี่จะเข้าไหมอุ้ย <laughs> เมื่อกี้ไม่ทันครับไม่น่าไปลองกับเขาเลย โอเค Gladiator อุ้ย <laughs> ขอกระโดดตบยอดหน้าทีหนึ่งไม่ได้เหรออุ้ยอาวุธตกฮะอาวุธตกนี่แหละดี <laughs> ใช้หมัดก็ได้ มาใส่ฮะใส่ไม่ยั้งอุ้ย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 มัน shadow ว่ะเฮ้ย ใส่ยอดหน้าไปทีหนึ่งฮะ <laughs> เรียบร้อยโดนตบยอดหน้าไปฮะ มาฮะยกที่สองด้วยความรวดเร็วนะครับ มา Gladiator come on man ถอยก่อนตาม step ฮะ จะเตะเหรอจะเตะเหรอขอเตะคืนนะ ได้หกครั้งโอเคอยู่ฮะ ไป โอ้ชุดนี้ <laughs> แม่พลัง Shadow ไม่ค่อยแรงนะครับคือมันอยู่ใน rate ห้าแสนอยู่นะครับ มา come on man อืม มาถ้าเต้น B-boy โอ้ shit อุ้ยไม่ทันฮะ อุ้ยแต่มันตีเราแรงมากนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดข้ามหัวเขาไปเฉย <laughs> แม่เมื่อกี้นี้ข้ามหัวไปอะ <laughs> มาฮะต่อด้วยความรวดเร็วนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดตาม step นะฮะ มา Gladiator ถอยมาตีอุ้ย shit ช็อกเรียบร้อยฮะอาวุธตก โอ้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 มาอาวุธตกก็ได้อย่าได้ไปเก่งฮะเรายังมีหมัดอยู่ มาดิมาดิอุ้ยข้ามไปอีกแล้วไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ ใส่อุ้ย <laughs> โดนทุ่มอ่ะจบเลย อืมสับไปหนึ่งยก อืม ไม่ทันฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทำไปเล่นไปอืมได้อยู่ โอเคโอเคโอเคอืมใส่มันฮะ อู้เกือบแล้ว มาฮะทุกท่านยกที่สอง come on come on come on มาฮะรอบนี้ผมเปิดเท้ามัน <laughs> รอบที่แล้วเราจะเราอาวุธตกนะฮะแต่รอบนี้ผมมีความเชื่อนะครับว่าไม่ตกแน่นอน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยค่อยๆเวมฮะค่อยๆเวม อืม B-boy ไปหนึ่ง step ร้อยอืมเดี๋ยวไปหานะเรียบร้อยฮะโผล่บนหัว ห้า combo ใช้ได้อยู่เฮ้ยไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้วีเปิดไปหน่อยนะฮะอืมเลือดมันร้อนเลือดมันร้อน bye bye พ่อหนุ่มมันจบแล้วไม่โดนพิษก็โดนมีดผมแทงอ่ะเอาดิ เรียบร้อยฮะ <laughs> จบไปอีกหนึ่ง step นะฮะ หลุมต่อสู้นี้มีขึ้นเพราะไอ้พัสดีเกิดนึกอยากหาอะไรอะไรสนุกทำอ่ะนะไอ้บ้านนั่นกับพวกยามถึงขั้นลงมาต่อสู้ลงในสนามด้วยตัวเองเลยนะ โอ้โหซาดิสจัด <laughs> ชอบความเจ็บปวด แม่แวดูไอ้พวกนี้จะ <laughs> มีความไซไซโครไปในตัวนะฮะโรคจิตจัด <laughs> อยากหาอะไรสนุกสนุกทำว่างั้น อืมก็มาดี อืมผู้คุมขังเจอดีไวจัสซะหน่อยนะฮะ อืมหัวหลุดไป <laughs> ชีวิตจริงหัวขาดนะเมื่อกี้ <laughs> ฟันส่วนคอตรงใบเสร็จพอดีเลยอะเมื่อกี้สังเกตดีๆนะฮะ <laughs> แม่คอขาดนะเฮ้ยชีวิตจริงอะ <laughs> ไม่ขาดก็คือมีดมึงไม่คมอะ อืมเรียบร้อยฮะ ตายซะพี่ เอ้าพลาด โน เรียบร้อยฮะ โดนระเบิด ไม่ตายด้วยเท้าก็ระเบิดแล้วเมื่อกี้ <laughs> มาฮะยกที่สอง ไปด้วยความรวดรวดเร็วนะฮะแหมแล้วตอนนี้วินผมจะพันไปไหนเนี่ย Come on man อุ้ยไม่ทัน โอ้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  มันได้นะฮะเมื่อกี้ อืมสับไป อุ้ยไม่ทันอีกนิดเดียว โอ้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 เมื่อกี้ผมพลาดเองฮะเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อืมอาวุธตกดิมันไม่ช็อกฮะ แม่มันแทบไม่ช็อกเลยอ่ะอุ้ย โอ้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 มันตีหัวเราเมื่อกี้โคตรแรงนะฮะ อุ้ยมัน shadow อ่ะอืมเราก็ใช้ได้เอาดิ โอ้เกือบไปแล้วฮะ ตัวต่อไปก็น่าจะบอสแล้วนะครับผม มาฮะ เจอกับบอสครับผมพัสดีเรือนจำ Come on man ข้าคือผู้ชนะ โอ้จริงเหรอ อืมเล่นกับเขาซะหน่อยแล้วกันนะฮะ อืมเอาไปรอบต่อไป เอ้ย โหบล็อกได้หมดเลย มันเข้ามุมพอดีนะฮะ ไป อืม มันเหลือแต่หมัดนะครับผมอ่าอยากจะหาทางหนีอย่างนั้นหรือ โอ้แน่นอน โอ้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 โดนโดนมาโดนอัดเข้ามุมนะฮะ ไม่ดีเท่าไหร่ เอ้ยนั่นไงว่าแล้วโดนทุ่มแน่ อย่าอย่าอย่าใจเย็น <laughs> อย่าเข้าใกล้เราเยอะ <laughs> เรียบร้อยฮะ ตาม step ร่วง วู้ยกที่สองฮะ แม่ ยกนี้เดี๋ยวเราปล่อยในนี้หน่อย อุ้ย ก็แค่รอยถาก ดูถูกปะเนี่ย อุ้ยชิดพลาดนะฮะ พลาดแล้วฮะ โอ้โอ้ เมื่อกี้พลาดครับผม โอ้โอ้โอ้ทำไมรอบนี้ผมพลาดหนักจุง เฮ้ยเฮ้ยทำไมบอสมันเริ่มมาวะฮะ บอสมันเริ่มเอาแล้ววะ <laughs> อุ้ยชิดโอ้โห โอ้โห ไม่ได้จริงๆฮะ โอ้โหพลาดพลาด เอ้า ไปกด shadow ทำไมเนี่ย <laughs> จบแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เราจะมีโอกาสอีกสองรอบนะครับ โอ้โห เฮีย พระเจ้าช่วย มาฮะ ยกที่สาม Come on come on come on อุ้ยพัสดีมันก็เอาเกินนะฮะ ถอยก่อน อืมไปหนึ่งตุบ ยังไงพี่ เข้าไหม อืมโอ้โหไม่มีทางหนีหรอก โอเค โอเค <laughs> ค่อยๆดันนะฮะ ไอ้นี่แม่งโคตรอึดอะ โอเคได้อยู่ บอสมันตีเราแป๊บเดียวตายนะฮะ เพราะฉะนั้น อืม คำนึงนิดนึงก่อนจะเข้าไปหา อืม โอเค เรามี skill ดวงตาขึ้นแล้วนะฮะ เพิ่ม damage สามสิบออกมาดิ มาฮะยกที่สี่ กับไอ้พัสดีอีกแล้วนะครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ โอเค รอบนี้เราเปิดมาดีฮะ อุ้ย shadow ถ่วงเวลาถ่วงเวลา ยืนถ่วงเวลาฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังโดนอยู่ เอ้ยไม่ทันจริงฮะ โอ้โอ้ โอ้ shit ไม่ทันฮะ โอ้ โดน combo โอ้โหโคตรแรง แหมต้อง <laughs> คิดดีๆก่อนจะเข้าไปตีนะฮะจังหวะนี้ อืมได้อยู่ได้อยู่อืมไปสวรรค์ซะมึงอะ เกือบนะฮะ <laughs> ดวงยังดีอยู่ มันน่าจะเหลือเนื้อเรื่องอีกสักเล็กน้อยนะฮะจากการเดาของผม เยี่ยมมากเราได้กุญแจมาแล้วทีนี้เราก็ต้องรีบหนีก่อนที่เขาจะได้สติ ว่าแล้วว่าข้าต้องพึ่งเจ้าได้นี่คือโทเค็นทั้งหมดที่ข้ามีจะเอาไปใช้อัปเกรดอุปกรณ์ได้นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดเสียบัตรนะฮะ มาเรากดไปเลยนะฮะมันไม่มีเนื้อเรื่อง ยกที่หนึ่งมานะฮะ <laughs> เปิดมาให้มันให้เราใช้หมัดอีกแล้วนะครับ แต่เอาจริงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะยากสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะฮะผมจำได้ว่าตอน <laughs> มันมาตอนสักประมาณผมอยู่ chapter ที่สี่นะฮะแหม <laughs> จำได้ของไม่คุ้มเลย ตอนมันมาแรกของมันไม่ค่อยคุ้มนะฮะ Come on man อืม โอเคฮะเมื่อกี้เราเสียบปลาดุกมันได้อยู่ Come on man อืม มาเสียบปลาดุกเออตาย <laughs> เซตนี้ดีนะมันลดเลือดด้วยนะครับถ้าสมมติใส่ครบเซตนะ มาฮะ ผมไม่ค่อยหยิบเซตนี้ออกมาเล่นเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะว่าเซตนี้ผมไม่มีสีแดงแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สวยนะฮะ <laughs> เอาแต่เอาจริงๆแบบไม่อ้อมค้อมนะชุดเดิมผมว่าสวยอยู่นะอุ้ยข้ามหัวเป็นหวาไปเมื่อกี้ พลาดนิดเดียวถึงแก่ความตายเรียบร้อย จบไวไปหน่อยนะฮะ เอาจริงนะผมไม่ค่อยเปิดได้แบบเซตนี้เท่าไหร่นะครับคือพลังเซตนี้ผมมันยังค้างอยู่ที่ห้าแสนอยู่เลยอะ <laughs> แม่มันไม่ค่อยเปิดได้นะครับ จี เอ็ม แกไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะฮะ มาสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ มาสิมาสิ come on man ไม่เข้างั้นกูเข้านะ อะจวับจวับเออโดนเลือดลดไป <laughs> มาฮะ โอ้โหอันนี้นับรอบการตี เอาเซตถูกมาอยู่ <laughs> ผมชอบเงาเซตเนี่ย วับวับวับอุ้ยคิดว่าหลบทันนะเมื่อกี้ โอ้ชอบเตะเหรอชอบเตะเหรอ แม่เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะเตะมันคืนนะฮะเอ้ยเตะละ ล้มแบบนี้แหละใช่เลยอืมสับต่อ โอ้โอ นี่ปามาปากลับไม่โกงฮะ อุ้ยพลาด แม่กะจังหวะผิดไปนะฮะอืม Come on man โอเคมันล้มแล้วจังหวะนี้อืมสับไปหนึ่งทีฮะโอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อืมคอมโบเรียบร้อยสี่รอบฮะไป ยืนเฉยๆยังได้ครับจังหวะนี้รอ รออย่างเดียว แม่ไม่ต้องทำอะไรมากครับรอรอ อ่ะอ่ะตีไหมตีไหมอ่าตีไปเลย <laughs> ถ่ายเยอะนะมึงเนี่ย <laughs> เรียบร้อยฮะจบ มาครับยกที่หนึ่ง Gladiator นักล่าเหรอ ผมก็เอาเซตของชาร์ตเอ้ยซาร์ตอ่าชาร์ตเออ <laughs> ช่างมันเถอะเอาไปว่าผมก็เอาเซตของยังไงอะ <laughs> ฝ่ายวีเจียนมาเล่นนะฮะเออพูดแบบนี้ง่ายกว่า อืมติดสตันไป ซ้ำฮะซ้ำจังหวะนี้อืมอย่าลุกไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกเรียบร้อยไป <laughs> แม่เมื่อกี้เราพาเขาไปคุยกับรากมะม่วงไวไปนะฮะ มา รอบนี้เดี๋ยว Shadow เปิดอัดเลยกันนะฮะอืมแต่หมวกนี้ผมพลังมันไม่ค่อยเยอะนะฮะ Shadow ไม่ค่อยแรง ติดลดเลือดไปซะพี่ อืมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเรียบร้อย เฮ้ยจ้า ชีวิตจริงมึงต้องมีแบบจุกบ้างอะ <laughs> กระดูกซี่โครงน่าจะร้าวนะฮะดูทรง <laughs> ชีวิตจริงกระดูกซี่โครงร้าวแน่นอน <laughs> เรียบร้อย โอ้ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ มาฮะยกที่หนึ่ง โอ้เจอกันอีกแล้วนะผู้คุมขัง Come on man ถอยก่อนอืมสับฮะ ติดไปติดสถานะไปฮะ โอเคงัด งัดแล้วถอยฮะ <laughs> เราอุ้ยพลาด เราแบบมันตาบอดอ่ะอืมผมจะงัดแล้วค่อยปล่อยกันนะฮะอุ้ยอุ้ยพลาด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  อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอุ้ย พลาดบ่อยจุงอุ้ยโดนคอมโบ เออหัวสัก <laughs> แม่อุ้ยพลาดฮะไปลอย ดึง โอเคได้อยู่ได้อยู่เข้าไปใกล้มันเอ้าไปไม่ทันฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอีกหนึ่งครั้ง หมุนโอ้ไม่ทันฮะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดมันน้อยกว่าเรานะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ ค่อยๆดันอุ้ยมันติดมุมอ่ะไม่ได้วะ เอามันออกมาก่อนนะฮะติดมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ลางสังหรณ์ผมบ่งบอกว่ามันไม่ค่อยดีนะฮะเอื้อ โอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาดิมาดิโอ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบนะฮะแม่ระฆังช่วยชีวิตอืม เกือบไปละเมื่อกี้ <laughs> โอ้เยี่ยมไปเลย มาฮะยกที่สอง แม่เราใช้ Shadow ไปแล้วนะฮะโควต้าไม่เหลือแล้วรอบนี้อืม โอ้โหชุดนี้มันยังไงฮะส่วนตัวผมว่าขนาดพลังเยอะมันยังแบบตีไม่ค่อยแรงนะฮะ <laughs> มันเน้นทำคอมโบมากกว่าแล้วแบบ แม่ผมก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะฮะ ส่วนตัวสำหรับมันผมว่า skin กะโหลกของชุดนี้สวยนะแต่แบบอยากได้สีดำอ่ะเออไม่ชอบสีแดงเท่าไหร่ <laughs> ถ้าดำก็แบบดำเยอะๆแล้วแดงนิดหน่อยก็จะเป็นอะไรที่ดีนะฮะ สับไปมาหมดโควต้า อืม ลอยไปซะพี่ฟิว เรียบร้อย <laughs> แม่ ชิวๆฮะ อย่า มาครับบอสตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ พัสดีบำจำอีกแล้วและซึ่งแน่นอนนะครับเราก็ <laughs> หยิบเซตที่มันไม่ใช่เซตเดียวกันมานะฮะแหมเซตนี้เน้นความเท่นะฮะไม่เน้น combo โอ้โห พระเจ้ามันตีแรงมากฮะเมื่อกี้ skill หัวร้อนขึ้นเลย โอเค skill หัวร้อนนะมันยังขึ้นอยู่เมื่อกี้ฮะล้มไปซะ โอ้ไม่ตายด้วย เอออยากจะหาทางหนีหรือแน่นอน เว้นระยะห่างฮะ กลัวโควิด เรียบร้อย <laughs> แม่ผมชอบแบบท่าของชุดนี้นะฮะมันเท่มาก Come on man อืมก็แค่ร้อยถากโอ้จริงเหรอ เออชึบนี้ดึงดึงดาวกระจายโชว์หนึ่งรอบอุ้ยพลาด มามามา อืม บีบอยหนึ่ง step เออได้อยู่ ไป อืมลอยซะพี่ เอ้ยชีวิตจริงกระดูกแตกแล้วนะเอาจริงทุ่มขนาดเนี้ย <laughs> ซี่โครงกระดูกแบบ <laughs> แหมมันต้องมีร้าวบ้างแหละเอาจริงฮะ <laughs> แต่ก็จะเอาไว้มากครับมันเป็นแค่เกม yeah มาฮะยกสุดท้าย มา อืม อุ้ยไม่ทันฮะไม่มีทางหนีหรอกโอเคโอเค อืมดึงไปหนึ่งรอบฮะไม่ทัน ดึงใหม่ ยังไงพี่ อืมสับฮะ โอ้โอ้มัน shadow มัน shadow เออได้อยู่เฮ้ยโอเคเกือบเกือบเกือบ มาฮะถ่วงเวลาครับ รอ shadow มันหมด โอเคหมดก็ตายฮะ ถีบยอดหน้าไปหนึ่งทีฮะ วู้ จบเกมฮะ อย่าอย่า ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็มาเล่นกันให้ดูขำๆเฉยๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะเนื้อเรื่องเกมก็ยังไม่อัปเดตมาสักทีนะฮะก็ต้องรอเนื้อเรื่องกันต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย